ฮัลโหล ช่าง MOLLY KUL ค่ะ วันนี้เราก็มีของสำหรับน้องกระต่ายนะคะ ตอนนี้น้องๆก็เริ่มจะผลัดขนกันแล้วนะคะ ขนก็ลอยฟุ้งเต็มบ้านเลย เราก็มีหวีจะมาแนะนำนะคะ หลังจากที่ใช้มาหลายตัวก็รู้สึกว่าหวี furminator ตัวนี้ เป็นหวีที่เอ่อหวีขนเสียได้เยอะมากเลยนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ คือเราใช้เองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองเอ่อหวีให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่ามันดีขนาดไหนค่ะ อันนี้ก็คือดาราของเรานะคะที่จะมาลอง furminator นะคะ น้องตัวนี้นะคะก็จะจับค่อนข้างง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังแบบไม่กล้าที่จะจับน้องกระต่ายนะคะ ก็ให้ใช้ผ้านะคะผืนหนึ่งนะ <laughs> น้องเริ่มรู้ตัวแล้วนะคะ ใช้ผ้าผืนหนึ่งนะคะเอ่ออย่างนี้ไว้นะคะ คุมน้องไว้นะคะ แล้วเราก็อุ้มน้องมาแบบนี้เลยนี่น้องก็จะไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็เอาหน้าน้องออกมานิดนึงนะคะ เย่งั้นเดี๋ยวเราไปหวีขนเลยค่ะ เราก็จะมาเริ่มหวีขนน้องๆเลยนะคะ วิธีหวีนะคะ เราก็หวีไปเป็นทางยาวอย่างนี้นะคะ นี่แต่ว่าขนน้องก็จะไม่ค่อยออกนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าเราหวีให้ทุกวันเลย นี่ แล้วก็ลงน้ำหนักมือแบบนี้นะคะ นี่ นี่จะเห็นว่าขนขนเริ่มหลุดออกมาตรงด้านล่างแล้วนะคะ นี่ เนี่ยขนออกมาง่ายมากเลย แล้วก็ค่อยๆหวีนะคะ เอ๊ะ น้องเริ่มไม่พอใจ แล้วก็ถ้าเป็นฮอลแลนด์หลอบนะคะ ก็จะง่ายมากนะคะ เราก็นวดแก้มของน้องไปด้วย แล้วก็หวีไปด้วยนะคะ น้องเขาก็จะลืมสิ่งที่เราทำอยู่ <laughs> นะคะ แล้วก็หวีหวี หวีของเขาเนี่ยก็จะทำแบบว่าออกแบบแบบอันเล็กๆนะคะ ไว้แบบหวีตามซอกตัวอะไรอย่างนี้ เห็นไหมคะ ออกมาเต็มเลย แล้วก็เขาก็จะมีปุ่มตรงนี้นะคะ ให้เรากดขนออก นี่ กดย้ำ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 นี่ก็จะหลุดแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ถุง ใส่ถุงนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เอาถุงมานะคะ แล้วก็หวีไปเรื่อยๆค่ะ ว-วิธีหวีนะคะ ให้ขนได้เยอะที่สุดนะคะ เราก็เปิดขนชั้นนอกออกมาก่อนนะคะ ก็จะเจอขนข้างในนะคะ แล้วเราก็ เราก็หวีอย่างนี้นะคะ หวีย้ำๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหม ขนร่วงออกมาเต็มเลยนะคะ พยายามหวีให้น้องแบบทุกวันนะคะ ถ้ามีเวลาจะดีมากเลย ช่วงนี้ขนน้องเจสซี่ก็ไม่ค่อยร่วงแล้วนะคะ เพราะว่าเราใช้หวีอันนี้ รู้สึกว่ามันแบบโอเคเลยอะ ราคาอาจจะสูงหน่อยนะคะ แต่รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะคะ นี่ อุ้ย น้องเริ่มมีปฏิกิริยานิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หวีอย่างนี้ หวีเป็นทางยาวก็ได้นะ หวีไปเรื่อยๆ แบบว่าหวีแบบอย่างอื่นมันก็จะติดติดตามซอกหวีนะคะ แล้วมันเอาออกยากมากเลย แต่ว่าอันเนี้ย แค่เราสะบัดสะบัดอะขนมันก็หลุดแล้วนะคะ เนี่ยเราจะหวีให้มันได้เต็มเต็มหวีก่อนนะ เนี่ยพอมันเต็มหวีอย่างนี้ใช่ไหมเราก็สะบัดเนี่ย เนี่ยมันก็ออกแล้วเนี่ย กดกดช่วยได้เห็นไหมหลุดออกมาเลยค่ะ หวีไปเรื่อยๆนะคะ ก็ อย่างน้อยนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ จะได้แบบหวีแบบเกลี้ยงๆเลย แต่ว่ามันก็คงแบบไม่หมดหรอก หวีทุกวันเอานะคะ ขนก็จะเริ่มไม่ร่วงแล้ว แล้วเวลาน้องผลัดขนมาใหม่เนี่ยก็จะนุ่มมากเลย เห็นไหมร่วงเต็มเลย เจสซี่เป็นเด็กดีนะคะ ฮอลแลนด์ล็อบเนี่ยเขาจะนิ่งมากเลย เขาจะไม่ค่อยดื้อนะคะ แต่ว่าเราต้องนวดสปาให้เขาด้วย เห็นไหมคะ ขนร่วงมาเต็มเลย เป็นขนเสียนะคะ ที่ร่วงออกมาเนี่ย ดูดิ เย้ <laughs> ค่ะ หลังจากที่เราหวีขนให้น้องนะคะ เนี่ย เวลาเราลูบเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยหลุดแล้ว เห็นไหม ปกติจับมาเนี่ยมันอาจจะออกมานิดนึงนะคะ แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นกำเลยนะ ก็แบบโอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะมาให้รางวัลน้องนะคะ จากการที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ ให้นางเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ แจกเม็ดเม็ด อันนี้ให้น้องทุกเย็นนะคะ เดี๋ยว เออ เราจะทำยังไงดี อ่ะ ฝากตากล้อง โอเค เจสซี่ เจสซี่ ให้รางวัลน้องนะคะ น้องจะได้ไม่รู้สึกเครียด แล้วก็รอบหน้าเขาก็จะให้เรา ให้เราหวีอีกนะคะ อ่ะ เราไปไว้ในกรงเลยให้น้องทานนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ดาราอีกคนหนึ่งก่อนนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้หวีน้องวันนี้เพราะว่าน้องคนนี้จะดื้อกว่านะคะ เป็นพันธุ์ เอ็น ดี นะ ให้คนละช้อนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าให้ไม่เยอะเท่านะคะ ตามขนาดตัว <laughs> โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากช่อง MOLLY KUL ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
เย้